การบวงสรวงวันนี้ก็เป็นบวงสรวงซีรีส์ Naka De Salon เนาะก็ตื้นตันใจฮะแล้วรู้สึกแบบ รู้สึกดีอ่ะรู้สึกภูมิใจในแบบในตัวเองก็ด้วยในทีมงานในนักแสดงรวมถึงแบบ มันพูดไม่ออกเลยจริงๆฮะ
ไปข่าวนี้กันดีกว่านะครับ อยากจะบอกว่าจริงๆลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยจริงๆนะ
ค่ะ ทำไม
นี่ไงลูกชายของพี่แตนราตรีกับพี่เพชรผู้กำกับไง
ค่ะค่ะ
ล่าสุดนะครับก็บวงสรวงนะครับ Naka De Salon นำแสดงโดย
ค่ะ
วอร์วนรัตน์จิงจิงยูนิต้าพินญดานะครับออกอากาศทางช่อง
อืม
3 HD ซึ่งผู้กำกับเนี่ยก็คือเป็นลูกชายของพี่แตนราตรีไง
ค่ะ พี่โน่พี่โน่
เดี๋ยวเราไป
ค่ะ
สัมภาษณ์กันดีกว่าครับ
การบวงสรวงวันนี้ก็เป็นบวงสรวงซีรีส์ Naka De Salon เนาะก็ตื้นตันใจฮะแล้วรู้สึกแบบ รู้สึกดีอ่ะรู้สึกภูมิใจในแบบในตัวเองก็ด้วยในทีมงานในนักแสดงรวมถึงแบบ มันพูดไม่ออกเลยจริงๆฮะมันแอบน้ำตาไหลจริงๆตอนแรกพูดเล่นแต่ตอนที่สวดอยู่อ่ะแอบน้ำตาไหลจริงๆฮะเห็นแววตาทุกคนแบบเฮ้ยเขาเต็มที่ตั้งใจแล้วเขาแบบเต็มใจ ทำโปรเจกต์ร่วมกับเราแล้วมันแบบ มันมีความสุขมากๆครับใช่ครับผมจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อครับความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคแต่ว่าเราอะเอามาเล่าในรูปแบบของยุคปัจจุบันคือจุดประสงค์ของโน่โน่ตั้งใจที่จะนำวัฒนธรรมไทย มาต่อยอดมาสร้างกระแสให้กับคนรุ่นใหม่และชาวต่างชาติครับก็คืออยากส่งออกความเป็นไทยนั่นเองอยากให้ความเป็นไทยมันถูกนิยมให้มูลค่ามากขึ้นในยุคปัจจุบัน
นิดหน่อยค่ะ ก็ต้องช่วยนะคะ ช่วยกันนะคะ ช่วยลูกนะคะ เดี๋ยวก็
ใช่ครับ
อย่างพี่แตนช่วยเรื่องบทอะไรด้วยไหมคะ
ช่วยกันดูค่ะ เราก็ช่วยกันทุกอย่างเลยไม่ว่าจะนักแสดงไม่ว่าจะบท
ผมแม่ช่วยทุกอย่างเลยฮะแม่ช่วยตั้งแต่เสิร์ฟน้ำยัน
อะไรล่ะ
นับเงินช่วยทุกกระบวนการระเบียบนิ้วจริงๆใช่ครับตื้นตันใจไม่หายเลยครับคือรู้สึกเหมือนแบบตัวเองแบบทำบุญมาเยอะมีบุญมากจริงๆที่ได้แบบพระนางคู่นี้มาและได้มาเป็นเรื่องแรกของผมด้วยครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ยังไม่เลิกชมอ่ะจริงๆถามพ่อถามแม่ได้เลยกลับไปทีไรคือชมพระนางให้พ่อแม่ฟังทุกวันคือแบบ มันรู้สึกชอบภูมิใจและสัมผัสได้ว่าเขาจริงใจและเขาเต็มที่กับงานเรามากๆเลยครับ
จริงๆบาง
สนุกผมว่าเป็นเรื่องที่แนวใหม่มากๆใช่ครับ แล้วก็คือนั่นแหละเป็นวัฒนธรรมไทยอ่ะที่เป็นความเชื่อแล้วก็บวกกับ
ยุคปัจจุบัน
อะไรที่มันตลกด้วยแล้วก็บวกยุคปัจจุบัน
ตลก
คนจะไม่เคยเห็นแน่นอนว่า
ครับ
ความเชื่อในยุคปัจจุบันมันเป็นยังไง มันเป็นแนวใหม่มากๆเลยนะ
ค่ะก็โดยส่วนตัวก็เคารพนับถือท่านอยู่แล้วค่ะแล้วก็หนูเชื่อว่ามันเป็นจังหวะจริงๆเนาะพี่โน่เพราะจริงๆหนูต้องกลับเกาหลีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อยู่ดีๆก็มีสายโทรเข้ามาว่าแบบให้มาดูตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปุ๊บปั๊บไม่เกิน1
ค่ะ
เดือนก็คือถ่ายเลยอะไรประมาณเนี้ย
โอ้เชื่อค่ะเชื่อ100%เลยค่ะ เรื่องอย่างนี้เพราะว่า
วันนี้องค์ลงก่อนลวงไหมคะ
อ๋อมีนิดหน่อยค่ะ แต่ไม่รู้องค์ไหนนะคะ แม่ชอบค่ะชอบ
ตอนล้วงได้เลขอะไรครับแม่
น้องได้เลขอะไรลูกน้องบอล้วง
อ๋อน้องวอเป็นคนล้วงเหรอ
ใช่
ได้เลข5
เอาน้องเลขห้า
แล้วก็จริงๆก็ได้เลข5
ห้า น้องจีนได้เลขอะไรคะ
เลขห้า
เลขห้าเหมือนกัน
ห้ากับห้า
ห้าห้า
แล้วมีน้องอีกคนนึงบอกว่าขออีกเบอร์หนึ่ง
อ่า
ก็เลยได้เลขอะไรนะลูก
ได้6ครับ
ได้หก งวดนี้ก็เอาไปตีกันเองนะคะ 5 6 5 5 5 5 5เร็วๆนี้ดีกว่าเนาะ
5
เอาเร็วๆนี้ดีกว่าเพราะเดี๋ยวฟ้าฝนยังไม่รู้นะอะไรอย่างเงี้ยก็จะคอยติดตามนะคะฝากนักข่าวนักสื่อทุกคนด้วยนะคะเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจ
นักสืบ นักสืบ
ทุกคนด้วยนะคะเรื่องแรกของลูกชายพี่เองนะคะพวกเราเป็นกำลังใจให้น้องเขาหน่อยจะได้ก้าวต่อไปอยู่ในวงการนี้นานๆนะคะ
เรื่องราตรี
บวงสรวงด้วย
นี่เลยบวงสรวงด้วย
ให้เลขด้วยตะกี้ได้ยินไหม6
นะคะ
5 5
ดังเลยนะคุณผู้ชมคะติดตามได้ละกันนะคะ Naka De Salon นะคะจะ on air ทางช่อง 3 HD นะคะ
ครับ